ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของท่านค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของท่านค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาบ้านโป่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สู่ไปทางสถานีกลางค่ะ ขบวนรถที่นี่ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ